มาแล้วครับโอ้โหเป็นไงโอ้โหสวยงามอลังการงานสร้างมากครับทุกคนฟืบ นี่เป็นไงอย่างสวยสายวายที่เขาแถมมาให้นะครับแล้วก็เอาเสียบเข้าไปเลยครับ พอ speed ตอนนี้วิ่งอยู่ที่ สี่จุดหก นะครับอุณหภูมิตอนนี้ครับ peak สุดก็อยู่ราวๆสวัสดีครับทุกคนพบกับ adpok จัดสเปคคอมกันครับวันนี้ adpok ก็จะพาเพื่อนๆมาประกอบชุดน้ำปิดสามตอนของทาง Tsunami นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับพาประกอบชุดน้ำเอาลงเคสคอมแล้วก็พาต่อสายไฟ RGB นะครับใครกำลังอยากจะประกอบชุดน้ำนะครับต้องดูคลิปนี้เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดชุดระบายความร้อนด้วยน้ำสามตอนของทาง Tsunami กันก่อนเลยนะครับว่ามีอะไรโดดเด่นบ้างครับก่อนอื่นเลยนะครับดูครับโอ้โหไฮไลท์นะครับก็คือนี่นะครับท่อสายยางโดยปกติจะเป็นสีดำใช่ไหมครับแบบแบรนด์ทั่วไปนะแต่ของทาง Tsunami บอกเลยว่าจัดเต็มนะครับมีไฟ RGB ที่ตัวท่อน้ำด้วยนะครับสวยงามมากเลยนะแล้วก็ในส่วนของบล็อกน้ำนะก็มี RGB เช่นกันนะครับสวยงามมากนะแล้วก็รองรับการต่อไฟ RGB หลายเมนบอร์ดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Gigabyte เอ็ม เอส ไอ ASRock ASUS นะครับสามารถ sync ไฟได้หมดเลยแล้วก็รองรับ ซี พี ยู ที่มี TDP สูงถึง สามร้อย วัตต์เลยนะครับในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับก็ตามนี้เลยนะครับสามารถใช้กับ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี แล้วก็ Intel นะครับคือรองรับรุ่นใหม่ๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Intel เจ็ดสิบสาม หรือว่า เอ เอ็ม ดี เอ เอ็ม ห้า นะครับก็รองรับเช่นกันนะครับ Water Pump นะครับสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง สามหมื่น ชั่วโมงเลยในส่วนของรอบพัดลมนะก็จะอยู่ประมาณ แปดร้อยถึง สองพัน รอบนะครับในส่วนของรายละเอียด heatsink ก็ประมาณนี้นะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของรายละเอียดตัวชุดน้ำกันเลยนะครับมาดูที่ตัวพัดลมนะครับพัดลมก็จะออกแบบมาเป็นแบบสีขาวนะครับเวลาแบบมีไฟขึ้นมามันจะได้ดูสวยงามนะครับตัวนี้แกะออกนะครับตอนประกอบเสร็จก็แกะออกเพราะว่าที่ปิดตรงนี้ไว้เวลาเราประกอบมันจะได้แบบไม่ติดรอยนิ้วมือนะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนของสายนะครับก็จะมีหนึ่งเลยนี่จะเป็นสายไฟที่ทำให้พัดลมหมุนนะครับส่วนนี้ก็เป็นสาย ARGB นะครับเอาไว้ต่อพ่วงต่อพ่วงนะเขาก็จะแถมสายตัว Y มาให้นะครับก็คือพัดลมตัวที่หนึ่งพัดลมตัวที่สองพัดลมตัวที่สามต่อกันปุ๊บ หัวตัวเนี้ยก็ไปเสียบที่ตัวเมนบอร์ดได้เลยนะครับก็สะดวกสบายมากๆเลยเดี๋ยวผมจะพามาต่อกันด้วยส่วนอันนี้ก็จะเป็นถุงน็อตอุปกรณ์ต่างๆนะครับต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นบล็อกน้ำนะครับตัวนี้สีใสๆเนี่ยก็จะเป็นรูปหัวกะโหลก RGB นะครับส่วนขอบๆนี้ก็มีไฟ RGB วิ่งอยู่ด้วยนะส่วนด้านใต้นะครับก็จะเป็น ทองแดงนะครับปัดเงาแบบนี้นะครับจะเป็นออกแบบสีกลมๆนะแล้วก็ในส่วนของท่อสายยางนะครับก็จะเป็นแบบสีขาวตัดดำนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีว่าเปิดใช้งานแล้วจะสวยงามแค่ไหนนะครับในส่วนของตัวหม้อน้ำก็ตามนี้เลยนะครับนี่ ออกแบบมาได้ สวยงามนะเอาละเดี๋ยวทีนี้เราจะมาเตรียมประกอบชุดระบายความร้อนด้วยน้ำสามตอนนั้นครับนี่ก็จะเป็นเคสที่เราเอามาใช้ประกอบวันนี้นะครับจะเป็นเคสรุ่นใหม่ของทาง Tsunami เลยนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าด้านหน้าก็จะเป็นตะแกรงในการดูดลมเย็นเข้าไประบายความร้อนนะครับก็คือชุดน้ำวันนี้นะครับเราจะติดที่ด้านหน้านะครับส่วนของภายในเคสนะครับเขาก็จะแถมพัดลมมาให้แล้วนะครับสามตัวด้านบนสองด้านหลังหนึ่งนะครับก็จะเป็นพัดลม ARGB เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาซิงค์ไฟ ตัวชุดระบายความร้อนด้วยน้ำด้วย เคสรุ่นนี้นะครับสามารถใส่ชุดระบายความร้อนได้ตั้งแต่ หนึ่ง ตอนถึง สาม ตอนเลยนะครับ ชุดน้ำสองกับ สาม ตอนเนี่ยจะใส่ด้านหน้านะครับ หรือว่า หนึ่ง ตอนจริงๆก็จะใส่ตรงนี้ก็ได้ แต่ก็ต้องดูด้วยอาจจะติดตัวซิงค์ระบายความร้อนที่เป็นบอร์ดนะครับ ต้องวางแผนได้ดี ถ้าอยากติดตั้งง่ายนะครับ เวลาติดตั้งเนี่ยต้องถอดพัดลมตัวนี้ออกก่อน มันจะได้ใส่หม้อน้ำได้นะครับ ในส่วนของด้านใต้ตรงนี้ก็มีเปิดช่องไว้เอาไว้โชว์โลโก้ power supply ตอนประกอบถามว่ายากไหมก็ นิดนึงนะครับ เพราะว่าเคสค่อนข้างแคบ แต่ก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับ เราก็เอาสายไฟเลี้ยง ซี พี ยู เนี่ยโผล่ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ เอาเมนบอร์ดเข้าไปปุ๊บแล้วก็เสียบสายนะครับ มันจะง่าย เพราะว่าถ้าเราเสียบเมนบอร์ดก่อน แล้วมาเสียบสายไฟมันจะยาก เพราะว่ามันแน่นมันติดนะครับ เว้นแต่ว่าเราต้องถอดพัดลมออกนะครับ ก็แล้วแต่วิธีใครวิธีมันนะครับ ก็ลองดูเป็นแนวทางกันได้เลย นอกจากติดตั้งชุดระบายความร้อนด้วยน้ำแล้วนะครับ เราก็สามารถติดตั้งพัดลมขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรได้ถึง สาม ตัวเลย ส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จะมีที่เก็บสายให้นะครับ แต่ก็จะมีที่ร้อย cable tie หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แต่ถ้าจะใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับ ก็ใส่ข้างใต้ตรงนี้นะครับ หรือว่า SSD ก็ใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถถอดออกได้เผื่อแบบใครอยากเก็บสาย และอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็สามารถใส่ SSD ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ นี่มีรูขันน็อตให้ด้วย วิธีเอาฝาหน้าเคสออกนะครับ แล้วก็เอามือสอดเข้าไปข้างใต้เนี่ยมันจะมีรูอยู่ แล้วก็เอามือจับตรงนี้นะครับ ค่อยๆดึงนะครับ เดี๋ยวมันจะแตกมันจะหักนะค่อยๆขยับปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้นะครับแล้วทีนี้เราก็ขยับซ้ายขยับขวาก็จะออกมาแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะทำการติดตั้งชุดระบายความร้อนด้วยน้ำครับ เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อมานะครับ เพื่อง่ายต่อการติดตั้งชุดระบายความร้อนด้วยน้ำสามตอนด้านหน้านะครับ ให้เรา ปลดพัดลมตัวนี้ออกก่อนนะ ไม่งั้นมันมันจะใส่หม้อน้ำยากครับ มันจะติด ให้เราใส่หม้อน้ำก่อนแล้วเราค่อย ใส่พัดลมตัวนี้ ทีหลังก็ได้นะ ทีนี้เราก็เอาหม้อน้ำมาเลยนะครับ หม้อน้ำเราจะเอาไว้ด้านในนะครับ แล้วก็ อ่ะเอาอันนี้เข้าไปก่อนนะครับ นี่มันก็จะ พอดีนะ ทีนี้เราก็จะมาติดตั้งพัดลมกันเลยนะครับ พัดลมเราจะเอามาประกบด้านหน้าตัวเคสนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยแล้วก็ ต้อง วาง หม้อน้ำดีๆก่อนนะครับ เล็งเล็งรูน็อต ตัวหม้อน้ำนะครับ กับ ช่องว่างของหน้าเคสให้ตรงกัน แล้วเราก็จะเอาพัดลมมาใส่ หลังจากที่เราเล็งรูน็อตหม้อน้ำกับช่องของตัวเคสแล้วนะครับ เราก็เตรียมน็อตยาวๆแบบนี้มาเลยนะครับ ทีนี้เราก็เอาพัดลมมานะครับ เอาสายเนี่ยเบี่ยงไปทางนี้นะครับ เพื่อที่เราจะเอา สายเข้าไปในในช่องเก็บสายนะครับ นี่เข้าไปในนี้ได้เลย ทีนี้เราก็เอาน็อตนะครับ ใส่เข้าไปนะ ยังไม่ต้องขันแน่นมากนะครับ เพราะว่าเราต้องขยับขึ้นบนอีก ไม่งั้นมันจะ ขยับไม่ได้ตอนใส่แล้วก็ ขยับขยับให้น็อตมันตรงรูครับอ่ะหลวมๆแค่นี้ก็พอเราก็ทำให้ครบเลยนะครับอีกสองตัวทำเหมือนกันเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับแล้วก็ขยับรูน็อตให้มันตรงกันค่อยๆใส่เข้าไปหลังจากที่เราติดตั้งพัดลมสามตัวเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาพัดลมเฮ้ยเอาหน้าเคสมาปิดไว้เลยนะครับแล้วก็ดูสลักดีๆกดเข้าไปเหมือนเดิม ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะเรียบร้อยครับทีนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อสายไฟกันต่อเลยครับหลังจากที่เราติดตั้งชุดระบายความร้อนด้วยน้ำแล้วนะครับให้เราแยกหมวดหมู่สายนะครับอันนี้ก็คือสายไฟพัดลมนะครับก็คือตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามนะแล้วทีเนี้ยเราเอาสายวายที่เขาแถมมาให้นะครับแล้วก็เอาเสียบเข้าไปเลยครับ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่ สองนะครับมันก็จะมีสลักให้เราดูอยู่นะแล้วก็เสียบตามเข้าไป แล้วก็ ตัวที่สามแล้ว ตรงเนี้ยครับเอาไปเสียบที่ ซี พี ยู fan ที่ตัวเมนบอร์ดนะครับทีนี้adpokก็จะพามาดูหมวดหมู่สายไฟ ARGB นะครับพัดลมหนึ่งตัวมันมันจะมี หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับพัดลมหนึ่งตัวมันจะมีสายแบบนี้นะครับมันจะมีสายหนึ่งจะมีสองหัวก็คือตัวผู้กับตัวเมียให้เรา เอามาจับคู่แบบนี้นะครับเดี๋ยวป๊อกจะพาพ่วง อ่ะเราเอาสายแรกมาเลยนะครับปุ๊บ พอเปิดออกมาปุ๊บมันจะมีเข็มนี่ เอาเข็มมาต่อตัวไหนก็ได้นะครับต่อเข้ากันอ่ะเสียบเข้าไป ปุ๊บอ่ะทีนี้ ไฟมันก็จะซิงค์กันแล้วนะครับสองพัดลมแต่เนี่ยเห็นไหมตัวที่สามยังไม่ได้ซิงค์เลยทีนี้เราจะทำยังไงเราก็ ถอด ถอดปุ๊บถอดตัวไหนก็ได้นะครับเพราะว่ามัน ก็ซิงค์กันเหมือนเดิมนะครับอ่ะ แล้วก็ ต่อเข้าไปปั๊บนี่ทีนี้ มันก็จะเหลือหัวตรงนี้ครับ เหลือหัวตรงนี้กับหัวตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็จะพาไปซิงค์กับ ตัวพัดลมเคสอีกหนึ่งทีนะครับอ่ะให้เราเก็บไว้ก่อนนะครับ ตอนเนี้ยพัดลมมันซิงค์ไฟกันแล้วสามตัวนะครับ อันนี้ก็พัดลมสามารถหมุนได้แล้วสามตัวต่อมาพัดลมเคสนะครับก็จะมีสายทั้งหมดประมาณนี้นะก็จะมีหัวใหญ่แล้วก็สาย ARGB นะครับให้เราเอาหัวใหญ่เนี่ยครับเอามาต่อกันเอามาเสียบต่อกันเลยนะครับ เอามาเสียบต่อกัน ปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บนี่ครับ ก็จะได้ สายไฟพัดลมสามหัวแล้วนะครับทีนี้ปลายหัวเราก็เอา สายจาก power supply นะครับผมเอามาเสียบต่อกันแบบนี้เลย เสียบต่อกันนี้ปุ๊บทีนี้พัดลมก็จะทำงานนะครับแต่ไฟ RGB มันยังไม่ซิงค์กันนะครับต้อง ต่อเหมือนกับ สายของชุดน้ำเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันครับนี่ครับพัดลมตัวที่หนึ่งพัดลมตัวที่สอง พัดลมตัวที่สามเราก็มาต่อกันเลย เนี่ย เสียบ หนึ่งตัว แล้วก็ อ่ะสองตัวทีนี้ก็จะเหลือเห็นไหมครับนี่มันก็จะเหลือเนี่ย เหลือตัวพัดลมของตัวเคสนะครับ แล้วก็ตัวของหม้อน้ำ จะสังเกตเห็นได้ว่าปะมันก็จะเหลือคู่กันเลยทีนี้เราเราก็มาเสียบนะครับแต่ยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวเราจะซิงค์ไฟตัวบล็อกน้ำอีกไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับเดี๋ยวเราจะขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะไปติดตั้งตัวบล็อกน้ำก่อนนะครับแล้วเราก็จะมาซิงค์ไฟกันครับให้เราเตรียมฐานติดตั้งชุดน้ำนะครับ อันนี้ก็คือฐานเนี่ยมันก็จะบอกนะครับว่า แต่ละสลักอ่ะติดตั้งกับเมนบอร์ดซ็อกเก็ตอะไรนะครับอย่างของเราเป็น Intel เจน สิบสอง เจน สิบสาม ใช่ไหมเราก็เอา แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับแล้วก็ ปรับสลักให้มันตรงกันทั้งสี่มุม ครับสี่มุมแบบนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บจากนั้นเราก็ เอาเนี่ยครับ มาแปะใส่ แบบนี้ แล้วก็ มันเสาอ่ะก็จะไปโผล่ด้านหน้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับทีนี้เราก็เอาถุงนี้มาเลยครับมันจะเขียนว่า Intel เราก็จะเอาเสาเนี่ยครับเห็นไหม เสาเนี่ยไปขันยึดให้ตัวเนี้ยมันอยู่นะเพราะว่าถ้าเราไม่ยึดมันไม่อยู่มันมันมันแค่แบบวางไว้เฉยๆนะครับหรือเราจะใส่สติกเกอร์ก็ได้นะครับผมมันจะเป็นกาวสองหน้าแปะตรงเนี้ยลอกออกมาก่อนนะครับแล้วก็วางแล้วก็มันก็จะมันก็จะแน่นนะครับแต่ก็จะแกะออกอยู่ก็เลยไม่ได้แปะนะครับก็ถามว่าได้ไหมได้เหมือนกันแหละครับแต่ตอนประกอบมันอาจจะยากหน่อยเพราะว่ามันต้องประคองนะครับต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเหมือน adpok เท่านั้นนะครับหยอกหยอกทีนี้นะครับเราก็มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ adpok ได้ทำการนอนเคสนะเพราะว่ามันมีขั้นตอนหนึ่งที่มันต้องนอนไม่งั้นมันจะใส่ไม่ได้นะครับแล้วก็จากก่อนหน้านี้นะที่ adpok ไม่ได้ทำการติดตั้งสติกเกอร์ adpok ก็ไปเอาสติกเกอร์มาแปะตัวฐานเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าถ้าไม่แปะตัวฐานเนี่ยมันจะนอนไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเรานอนเนี่ยไอ้ฐานเนี่ยมันก็จะไหลลงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ต้องไปติดสติกเกอร์นะครับก็เนี่ย adpok ก็ ลอกแค่กรอบมันนะครับไปติดตรงฐานแล้วก็แปะไว้นะโอเคทีนี้เราก็จะมียางรองนะครับ แล้วก็เอายางมาลองทั้งสี่มุมเลยตึ๊ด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 นะครับสี่มุม เนี่ยวางให้มันตรงรูนะครับ อ่ะทีนี้ครับเราก็เอาฐาน มาขันเลย อ่ะตัวสุดท้ายนะครับเราก็หมุนหมุนหมุนถ้ามันแบบหมุนไม่ลงสักทีเราก็เอามือพยุงด้านหลังกดให้มันแบบแนบกันนะครับมันก็จะขันได้แน่นพอดีนะเรียบร้อยทีนี้เราก็จะมาเตรียมฐานบล็อกน้ำนะครับก็จะมีตรงนี้อยู่นะแล้วก็จะเอาวางในลักษณะนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม วางแบบนี้ทั้งสองฝั่ง นี่ วางแบบนี้นะ จำภาพไว้นะหรือว่าถ้าใครนึกไม่ออกก็เปิดคู่มือก็ได้นะครับแบบนี้ทีนี้เราก็น็อตตัวสีดำนะครับที่มัน มีมาให้ใน ในถุง นะครับแล้วก็ขันเข้าไป ทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสองด้านเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่ซิลิโคนนะซิลิโคนที่ Tsunami แถมมานะครับก็จะเป็นซิลิโคนธรรมดาทั่วไปนะครับแต่ถ้าใครอยากได้ประสิทธิภาพการระบายความร้อนที่ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ประสิทธิภาพการใช้งานซิลิโคนที่ยาวนานไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยนะครับก็เลือกใช้เป็นซิลิโคนตัวนี้ก็ได้นะครับ adpok ก็ใช้ประจำนะผม เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ นะครับมาตรฐานระดับโลกถ้าใครสนใจ adpok ก็มีจำหน่ายอยู่นะครับสองร้อยเก้าสิบ บาทแต่ตอนนี้จัดโปรอยู่ถ้าใครมาจากคลิปนี้นะครับ adpok ขายให้เลยสองร้อยห้าสิบฟรีส่งนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจชุดระบายความร้อนด้วยน้ำสามตอนกับเคสตัวนี้นะครับก็กดที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับมีโปรโมชั่นแล้วก็ส่วนลดให้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกด Subscribe Channel Tsunami ด้วยแล้วกันนะครับทีนี้เราก็บีบลงไปเลยครับ ปึ๊บก็ประมาณเม็ดข้าวโพดแล้วกันนะครับ เขาก็จะมีไม้ปาดมาให้เราด้วยนะครับแต่ป๊อกขี้เกียจปาดนะครับก็แบบนี้ก็ได้เช่นกันแต่ถ้าใครยันถ้าปาดมันก็จะดีกว่านะครับเพราะมันจะทั่วกระดองเลยต่อมานะครับเราก็จะทำการติดตั้งบล็อกน้ำเลยนะครับขั้นตอนนี้จะยากหน่อยเพราะสายยางมันมันค่อนข้างหนาแล้วมันยืดหยุ่นน้อยอ่ะนะ โอเค อ่ะแล้วก็ลอกสติกเกอร์ตรงนี้ออกนะครับ นี่ครับก็วาง ติดตั้งลักษณะนี้นะครับ แต่ถ้าแบบนี้อาจจะแบบโดนแรมนะครับอันนี้คือ จุดสังเกตนะครับถ้าวางชุดน้ำสามตอนของ Tsunami ไว้ด้านหน้าแบบนี้มันจะค่อนข้างแคบแล้วก็ฝืนติดตั้งยากนิดนึงแต่ถ้าแนะนำนะครับให้เลือกเคส Tsunami ที่ตั้งชุดน้ำสามตอนด้านด้านบนนะมันจะติดตั้งง่ายกว่าทีนี้เราก็เอาหัวน็อตนะครับที่อยู่ใน ซอง Intel นะครับมาใส่ได้เลย แล้วก็หมุนติดตั้งเป็นแนวทะแยงนะครับปึ๊บอ่ะแล้วก็กดไว้ อ่ะเนี่ยก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็ดูตรงนี้นะครับมันจะมีภาษาอังกฤษอยู่ให้เราอิงตามภาษาอังกฤษนะครับให้มันเป็นอ่านได้ปกติเพราะว่าถ้าภาษาอังกฤษมันกลับหัวโลโก้ก็จะกลับหัวเช่นกันนะครับใช้มือหมุนนำร่องก่อนก็ได้ให้มันตึงๆมือ ทีนี้พอเราใช้มือนำร่องแล้วนะครับเราก็ เอาไขควงมาขันได้เลยนะครับตรงปลายน็อตก็จะมีรูที่ใช้ไขควงขันอยู่ก็ขันตึงๆมือก็พอนะผมไม่ต้องแบบขันแน่นมากไม่งั้นเดี๋ยวฐานมันจะแตกนะครับแล้วก็มันจะกินเนื้อเมนบอร์ดด้วยนะครับ แบบ หนืดๆก็พอไม่ต้องแบบอืดอืดอืดนะครับอันนี้คือสายที่ต่อมาจากตัวบล็อกน้ำที่เราติดตั้งเมื่อกี้นี้นะครับตรงเนี้ย แล้วก็เสียบไว้ที่ตัวเมนบอร์ดเลยนะครับเสียบตรงตำแหน่ง ดับเบิลยู พี นะครับย่อมาจาก water pump นะครับส่วนตัวเนี้ยเห็นไหมเราก็ไปต่อกับสาย RGB ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับนี่ครับเห็นไหม สายไฟที่มาจากปั๊มน้ำผมเสียบตรง ดับเบิลยู พี นะครับส่วน ซี พี ยู fan ผมเก็บไว้เสียบกับพัดลมชุดระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับที่เราต่อสายไวสามหัวน่ะนะครับเอามาเสียบตรงนี้นะตรง ซี พี ยู fan มันจะได้หมุนตามความร้อนที่มาจาก ซี พี ยู นะครับต่อมานะครับเราก็จะมา sync ไฟ RGB ตัวพัดลมหม้อน้ำตัวบล็อกน้ำแล้วก็พัดลมเคสนะครับตัวนี้ครับมาจากพัดลมหม้อน้ำตัวนี้มาจากพัดลมเคสส่วนตัวนี้มาจากตัวบล็อกน้ำนั่นเองนะครับ วิธีการเลือกครับผมว่าจะเสียบสายไหนดีให้เลือกสายที่ยาวที่สุดนะครับให้ให้อันเนี้ยคือยาวที่สุดเพราะว่าเราจะไปเสียบ ARGB ที่ตัวเมนบอร์ดนะ อ่ะให้เรา จำอันนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วก็สายพ่วงของสายไฟพัดลมนะครับเพราะว่ามันยาวสุด อ่ะ เอามาเสียบ กับตัวนี้ก็ได้นะครับ อ่ะเสียบปุ๊บทีนี้ เราเชื่อมไฟ RGB ตัวพัดลมเคสกับตัวบล็อกน้ำเรียบร้อยแล้วนะทีนี้เหลือตัว เหลือตัวไฟพัดลมหม้อน้ำนะครับอ่ะเราก็ถอดนี้ ตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยไอ้พวกเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันมันเชื่อมต่อกันแล้วนะครับแล้วก็เอามาเสียบกับพัดลม หม้อน้ำ ปั๊บอ่ะทีเนี้ย ARGB ทั้งหมดเชื่อมต่อกันแล้วเราก็เอาหัวเนี่ยนะครับที่เหลือ อันเนี้ยครับเอาไปเสียบที่ตัว ARGB ที่ตัวเมนบอร์ดนะครับคือหลักการง่ายๆพยายามต่อให้มันแบบเป็นขบวนรถไฟให้มันเชื่อมต่อกันแบบเป็นเป็นสายสายธารน้ำอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เหลือหัวหนึ่งไว้ไปจ้ำที่ตัวที่ตัวเมนบอร์ดเดี๋ยวไปดูกันครับนี่ครับเมนบอร์ด ASRock Steel Legend ตัวนี้นะครับจะมีที่เสียบ ARGB สามจุดนะครับผมด้านขวาบน สอง จุดแล้วก็ด้านล่างตัวเมนบอร์ดอีกหนึ่งจุดนะครับก็ เหมาะสมเลยสำหรับใครที่ชอบ sync ไฟ RGB นะครับอ่ะเห็นไหมมันก็จะเป็น ตัวผู้สามขาเหมือนกันเลยนะทีนี้เราก็เนี่ยที่เรา ที่ผมบอกไว้นะครับให้เหลือตัวหนึ่งไว้นะเพราะว่าเราเชื่อมต่อทั้งหมดแล้วทีนี้เราก็เอามาเสียบนี่เสียบทีนี้เราก็เสียบสาย ARGB เรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลือก็จะติดตั้งพัดลมกลับคืนเหมือนเดิมนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมา test ระบบไฟ test การระบายความร้อนว่าจะดีหรือเปล่ากับ ซี พี ยู ไอ ห้า หนึ่ง สาม หก ศูนย์ ศูนย์ เค นะครับส่วนถ้าใครดูแล้วสนใจเคสตัวนี้สนใจชุดระบายความร้อนด้วยน้ำตัวนี้นะครับสามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับมีส่วนลดมีโปรโมชั่นให้นะครับมาแล้วครับโอ้โหเป็นไงโอ้โหสวยงามอลังการงานสร้างมากครับทุกคนมาเริ่มต้นที่ข้างหน้าก่อนเลยนะครับนี่พัดลมที่เราได้ติดตั้งไปนะครับเห็นปะ มองจากหน้าเคสก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับพัดลม หม้อน้ำนะครับตอนนี้ปล่อยไฟ auto นะวิ่ง RGB ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตัว ไฟพัดลมด้านหน้าไฟพัดลมในเคสแล้วก็ไฟสายยางชุดน้ำนะครับรวมไปถึงตัวบล็อกน้ำก็คือปล่อย auto เอาล่ะเดี๋ยวเราพามาดู detail ใกล้ๆกันเลยครับนี่เป็นไงสายยาง บอกเลยว่าสวยงามมากครับผมเหมือนงูเลยนะครับนี่ ที่แบบ ลายดำนะครับส่วนช่องสีขาวนี่จะเป็นแบบไฟ RGB วิ่งนะ แล้วก็ข้างในนะครับตัวบล็อกน้ำเนี่ยจะเห็น detail ลาย Tsunami นะครับถ้าดูดีๆมันจะเป็นเหมือนแบบสามมิตินะครับเห็นป่ะเนี่ยเป็นชั้นเป็นชั้นเลยเนี่ยมองเห็นป่ะเป็นสามมิติเป็นเงาสวยมากนะแล้วก็ขอบขอบเห็นไหมขอบขอบก็จะมีแบบ RGB อยู่ด้วย นี่ เห็นไหมแล้วก็ ดูครับไฟมันจะวิ่งเห็นไหมมันจะวิ่งฟืบฟืบฟืบเนี่ยก็คือมันจะ sync ทั้งหมดเลยเห็นไหมไฟจะวิ่งไล่เป็นสี step ถามว่าเอ้ยแล้วท่อสายยางมันมาแบบเนี้ย ถ้าด้านข้างจะเป็นยังไงมันจะมันจะล้นหน่อยนะครับ <laughs> ล้นเลยแหละนะครับเดี๋ยวตอนปิดกระจกจะเป็นยังไงเดี๋ยวแอดป๊อกจะพามาดูกันนะครับตอนปิดกระจก แอดป๊อกจะเอาตัวตัวสายยางแนบกับตัวการ์ดจอนะครับก็คือปิดปิดกระจกปุ๊บมันก็จะดันดันแบบดันพอดีนะมันจะอยู่มันจะอยู่ในลักษณะนี้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวทีนี้แอดป๊อกจะลองปรับโหมดไฟให้ดูกันสักนิดหน่อยแล้วกันนะครับโหมดโปรแกรมที่ปรับก็คือของ ASRock นะครับเพราะว่าบอร์ดเป็นของ ASRock อ่ะลองปรับดูว่าเอ้ยลองปรับโหมดไฟเป็นยังไงโหมดสแกนครับปุ๊บ ลองดู เนี่ยครับไฟจะวิ่งแบบนี้เลยเป็นไงสวยปะดูนะดูนะดูนะฟืบ นี่เป็นไงอย่างสวย นี่ฟืบเห็นไหมมันก็จะ sync กันทั้งระบบนะครับมันจะไป ทิศทางเดียวกันอ่าโหมด water ครับผมโหมดน้ำเห็นไหมมันก็จะวิ่งไปแบบ ทิศทางเดียวกัน sync ไฟทั้งระบบนะครับใครที่สั่งประกอบคอม Apple Apple ก็จะ ทำให้ประมาณนี้เลยนะครับก็คือ sync ไฟได้ทั้งหมดนะครับหรือบางเคสบางเมนบอร์ดมันก็อาจจะ sync ไม่ได้ทั้งหมด แต่เราปรับแยกโซนก็ได้นะผมขึ้นอยู่กับเมนบอร์ดหลักๆเลยขึ้นอยู่กับเมนบอร์ดแล้วก็ตัว ARGB ที่มากับพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับถ้ามันมีแยกมาสองหัวเหมือนเหมือนแบรนด์ Tsunami เนี่ยอันนี้คือง่ายเลยนะครับมันสามารถ sync ได้ค่อนข้างหลากหลายแต่ถ้ามาแค่หัวเดียวเนี่ยมันจะค่อนข้างจำกัดมันจะแบบต่อยอดได้ค่อนข้างยาก ต่อมาครับผมโหมดตายตัวเนี่ยเราก็สามารถปรับสีสีเขียวเห็นปะสีแดงเนี่ยสีชมพูสีม่วงเงี้ย ว่าสามารถปรับได้หมดเลยเห็นไหมครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวทีนี้เราจะมาทดสอบการระบายความร้อนกันบ้างดีกว่าครับผมว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็จะปิดกระจกไว้นะครับเพราะว่า feedback ครั้งก่อนมีคนมาบอกว่าถ้าจะ test ได้ดีอยากให้ปิดกระจกนะครับมันจะได้แบบเออดูความร้อนที่แท้จริงเพราะบางคนเขา ใช้คอมเขาไม่ได้เปิดกระจกเหมือนแอดนะครับเพราะว่าเวลาแอด ใช้คอมแอดป๊อกจะเปิดกระจกไม่ใช่แบบเรื่องการระบายความร้อนนะเรื่องการอัปเกรดถอดนั่นถอดนี่แอดป๊อกสะดวกกว่าก็เลยไม่ค่อยได้ปิดกระจกสเปคก่อนทดสอบนะครับก็จะเป็น ไอ ห้า หนึ่ง สาม หก ศูนย์ เค ครับเดิมๆสิบสี่ core ยี่สิบ thread อุณหภูมินะครับห้องแอร์เปิดยี่สิบห้าองศานะครับตอนนี้ อุณหภูมิอยู่ราวๆสามสิบองศานะครับก็ถือว่า เย็นพอสมควรเลยนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาลองทดสอบ ซี พี ยู วิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูครับตอนนี้นะครับ ซี พี ยู วิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเห็นไหม clock speed ตอนนี้วิ่งอยู่ที่ สี่จุดหก นะครับอุณหภูมิตอนนี้ครับ peak สุดก็อยู่ราวๆ แปดสิบห้า องศานะครับ นี่ เอ้ยพัดลมก็วิ่ง ฟูเลยนะครับนี่ครับภายใน สวยๆเท่ๆครับผมไม่เหมือนใคร งบไม่เกิน สามพัน นะครับชุดน้ำตัวนี้ถ้าสนใจก็กดลิงก์ใต้ช่องได้เลยนะครับมีโปรโมชั่นพิเศษเลย อ่ะ ตอนนี้ครับเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วอุณหภูมิพีคสุดก็อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด องศานะครับถือว่าเย็นพอสมควรเลยนะครับเอา ซี พี ยู ไอ ห้าหนึ่งสาม หกศูนย์ศูนย์ เค อยู่หมัดอย่างแน่นอนนะครับเนี่ยเห็นปะอุณหภูมิไม่ถึง เก้าสิบ องศานะแบบแบบ full load นะครับผม เห็นปะเอาอยู่นะครับถ้า ซี พี ยู รุ่นต่ำกว่านี้นะครับหรือว่าจะเป็น ไอ เจ็ด Gen สิบสอง เนี่ยก็เอาอยู่นะครับ ไอ เจ็ด Gen สิบสาม ที่ไม่ใช่รหัส K ก็เอาอยู่นะถือว่าเป็นชุดน้ำสามตอนรูปร่างหน้าตาไม่เหมือนใคร ประสิทธิภาพคุ้มราคานะครับ ถ้าใครชื่นชอบชุดน้ำแบบนี้นะครับก็จัดกันได้เลยนะครับกดลิงก์ที่ใต้คลิป adpok ได้เลยนะครับเดี๋ยว adpok จะแปะลิงก์ให้มีส่วนลดมีโปรโมชั่นให้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตาม Channel Tsunami ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับครั้งหน้า adpok จะพามาทำอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับหรือถ้าใครสนใจอยากสั่งประกอบคอมกับ adpok ก็ทักมาได้เลยนะครับมีทั้งคอมมีทั้งโน้ตบุ๊กอยากได้แบบไหนจัดให้ได้หมดนะครับอยากให้ adpok ปรับปรุงตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยสำหรับวันนี้ adpok ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ